เฮียโจ้ไฮโลไทย สายเดา ไอซีสปินพี่น้องบกงบกเกียนอัตโนมัติท่านใจฝากถอน โอ้ยต้องเป็นตำแล้วล่ะเนาะ ตำกันไปละน้อง ตำกันไปละน้องป้ามารับตาสั่งใส่กูละแท้เนาะกูจะจับมึงเลียพาดากจะสองเทื่ออะไรเนี่ยมึง เห็นหน้าเห็นตาอีหมวยเห็นหน้าน้ำก็โอ้ยเนาะเอาตีนตบใส่เด้ เอา เบิ้ง เบิ้งเอาลอดเด้อพี่น้องไม่นี่กันได้ ไม่สีสองเอวเสียวดากว่าแวบว่า
2 4
ถ้าเป็นหน้ากากลักษณะแบบนี้มันก็เล่นง่ายอยู่หรอก เอา แบบนี้ก็จวดใส่ต่ำไปก่อนนะ มันอยู่ในลักษณะของหน้าต่ำค่อนข้างที่จะมันไหลกว่าหน้าสูงนั่นแหละ ก็ต้องเบิ่งกันว่าจะเป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้บ่นะ อ่านหน้าเตาทุกครั้งอ่านไปตามสูตรให้จั่ว ขั้นไหนเราให้เศร้าขั้นบ่เศร้ากับเบิด มันก็มีสำเนียงกันแท่งให้เราวิ่งไรดอก นั่นนะตัดสูงสินี่
4
อีบากทางใส่มึงอยู่ซื้อก็มาตัดหนึ่ง ออกเป็นตัดแบบนี้กะ นั่นละ รับตาเขย่าพร้อมป้า แบบนี้ก็ต้องลงตำไปกันเลิศเด้อพี่น้อง ว่าค่อยๆมันจะได้โทนเสียงแบบนุ่มนวลเป็นวันละน้องนะ ว่าดังไปยานเอฟซีแสบหูแสบดาก มันจะเป็นแสบดากดำขี้หมวยนะ <laughs> อีชั้นด่านภาคใช่ เปิดมาน้องละ เอ้ยสามเอียว
3
เฉียวดากแวบแวบกันยังว่ากันยังว่ากันยังว่ากันยังเดา เอาไม่ต้องไปก็ขึ้นไปทั้งสูงเลย ตัดแบบนี้ มันเป็นสูตรของเฮียจ้อยอยู่แล้วล่ะน้อง ฝากกดติดตามกดใจไว้ให้นำ ให้มันไหลไปตามสูตรตามเด้า ตามนกจอกนกเจ้า นกคันไฟ บดคันไฟ ใส่เด้า นั่นละหาเสียไม่งามหยดย่อย
5
กระดาษทำ กระไรเมียงประเมียงประ เอาเล่นง่ายอยู่หรอก จอดใช้ตำใหม่นี่ก็ได้ เบิ่งจากกราฟแล้วมันต้องคิดอย่างไรคิดอย่างไร คิดไรไปก็ปวดหัวทำนั่นน่ะลงตำไปก็จบข่าว จบข่าวรอบโลก ให้มันเป็นสาเป็นสวก กันนาตะกวกกันนาตะกำโอ้ยโคตรแม่มึงเอ้ย
5 6
เอาไป หน้าเต้าแบบนี้ก็เป็นตั้มไปซะเนาะ ไปทั้งอื่นทั้งไหนดอก มองนี่ละเนาะ ตั้มไปรวด เป็นอภุตโสดอภุตพะ อภุตเภาอดุกะนกกะนกกะเจ้า โอ้เอียวสามสวงเต็มของสะดองเตาพี่น้องบ่
3
เฮ็ดเป็นเล่นไปได้นี่80,000สวง แม่นของเด่นเนี่ยขามจักไหม นอนเปิดถิ่มกันไม่นี่ จะเป็นไปได้นี่มันสิมาเบิ่งแล้วก็ สิเปิดตำคูบ่ละน้องเนาะ ตำคูเดียวะ
3 4
ตำคูสูงคู อ่ะบ่ได้ยากดอกมันนี่ก็ได้ ทบใช้สวง เป็นสองเท่านั้น ตามวันและเวลา ตามดากตามดา ตามหมาใส่ใน ตามไก่อมิตรศอก ตามโลกตามสรรพภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจังไร วิวันไซเงี้ยโอ้ยหกห้าหาเต็มกระดาเต็มกระดอง
5 5
เสียนปาดพุ่นนะ เอาขาไปจะเปิด
1 3 3
จากหน้าต่ำสวง กลายมาเป็นหน้าต่ำหนึ่งก็ต้องไปต่ำเอา คิดงอที่เรียกกูก็ได้ คิดงอเทละเด้น้องไส้ของอายนี่ก็ได้ น้องไส้ละ น้องไส้ลา หมาสีเมียมึง <laughs> หมาสีเมียมึงก็ยังวะ โอ้
5 5 6
กูได้คิดงอกับมึงทีนี้มันสิเป็นครูหรือสิเป็นหนึ่ง เอาไป ตั้งตัว ใส่จั่วใส่เด้าตุ่มไป กันกระดอเลี่ยมทอง ทำตัวเก่าได้พอได้เลยรุ่น พุ่นก็ได้รอกันยังไง พ่อให้ได้รุ่นพุ่นก็ให้ได้รอ เอี้ยวหาสองปาด
2
คูณสาม
5
สามหม่อง ปาดเห็นไปเรียนไปนี่ เอาไปปิดเกมงามๆสูงไป แสนแล้วล่ะ ถ้ามันออกตามเข้าตามกราฟมันก็งามอยู่หรอก แต่มันบ่ออกนี่นะ ถ้ามันออกตามเข้าตามกราฟนี่ก็สิงามอยู่หรอก สูงไป เสืองกันไปรวด อมิตรพูดอมิตรสวกเอ้ย
4
ปิดงามอยู่หรอก
6 6
กระเด้าตวงกระด้างเตา